อ่าแล้วครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Release the Kraken นะครับผมในค่าย Pragmatic Play ครับผมวันนี้เราจะมาซื้อ free spin เหมือนเดิมครับผม ซื้อ free spin ที่หกร้อยบาทนะครับผมอ่าผมยังอยู่กับเว็บเดิมนะครับเว็บ Sexy Casino นะครับผมเว็บ Sexy Casino เว็บที่ฝากไวถอนไวฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้ครับผม ผมจะมา
เราสองเคยผ่านชีวิต
พาเล่นสล็อตที่
โดดเดี่ย
เล่นยังไงก็ไม่ขาดทุนครับอ่า
ว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็ม
โลโก้ของเราคือเล่นยังไงก็ไม่ขาดทุนครับ เก็บ
หนทางยังอยู่เส้น
เก็บเศษตังค์หลังตู้เย็นมาเล่น อ่า คูณสองมาแล้ว คูณสองมาแล้ว
มีเราหากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจ
ไปครับ
อดทน
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
หากใครสักคนล้มลงจับมือกันขึ้นไป
เออ เออ
จะฝ่าประจันทุกอันตราย
ไป
กอดคอกันไปไม่กลัวภัย
ไปครับ เป็น nice หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่ nice เหรอ
ไปไม่กลัวภัยพา
โอเค ไปครับ
กอดคอกันไปไม่กลัวภัย
โอ้โหคูณสี่มาตอนนี้ ยังไง ยัง โอ้ โอ้ คราเคนแตกครับ คราเคนแตก โอเค คูณสี่ คราเคนแตก อ่า ได้กำไรมาแล้วครับผม เราได้กำไรมาแล้ว จับมือกันไว้ ไม่กลัวภัยผ่าน เอ้ย กำไรแล้วครับผม กำไรแล้ว กำไรแล้วครับผม เรากำไรมาแล้ว ไปครับ ไป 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 เอาเอากดคลิกเปิดไม่ได้ อึ๊บ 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 โอเค เสียงเพลงเบาไป
ฝันรำพึงฝากลอย ใจ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่สมบูรณ์อ่าคุณแม่สมบูรณ์สวัสดีครับ
คืนยังคล้อย
ไป
รักคอยครวญ
ไป
ฝัน
ไอ้ยะ
ถ้าได้ หากได้
อันนี้ใช่ครับห้างบ่ายออกแล้วครับผม ห้างบ่ายออกแล้ว
แต่ฝันไป
เก้าสิบเก้า
ก็เป็นเพียงนาง
โอ้โห คูณสี่มารอบสุดท้าย
ไม่รู้ว่า
โอเค ขาดทุนร้อยเดียวครับผม ขาดทุนร้อยเดียว ขาดทุนร้อยเดียว ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้กำไรมาแล้ว อีกสักรอบ อีกสักรอบ อีกสักรอบครับ ขออีกสักรอบ
ความฝันเป็น
ไป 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 โอ้สะสมซะได้ โอเคเก้า free spin ครับผม เก้า free spin ขอคูณสองมาก่อนโอเคคูณสองมาแล้วเปิดสวยครับผมเปิดสวยเปิดสวย เปิดสวย เล่นยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับผมสโลแกนของช่องเราเล่นยังไงก็ไม่ขาดทุน ปั่นยังไงปั่นไปเรื่อยก็ไม่ขาดทุนครับไปครับ ไป ไปครับยังเบาอยู่ <laughs> ไอสัตว์ เพิ่งพูดสโลแกนช่องไปจะขาดทุนแหล่ไม่ขาดทุนแหล่เฉย เอ้า โอ้โห โอ้มา The Kraken มา โอ้คูณห้า มาออกตอนนี้นะ แล้วยังไง โอเค ไม่เบาครับผมไม่เบาครับ โอเคครับขาดทุนหนึ่งร้อยเหมือนเดิมครับผม เมื่อกี้เราเราได้เพิ่มมารอบแรกเราได้ประมาณแปดร้อยอีกสักรอบอีกสักรอบอีกสักรอบ โอ้สองรอบขาดทุนสองร้อยโอเคตอนนี้เราเท่าทุนแล้วครับผมตอนนี้เราเท่าทุนแล้ว เปิด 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 เปิดเอาสะสมเฉย ไม่ยาก เรามาอยู่กับเพลงสบายๆนะผมโอเคเปิดมาคูณสอง เออ ไปปั๊บไอ้ยะ ไปครับ ช็อกชุบโอ้ โอเคคูณสามไปแล้วครับผมคูณสามไปแล้วแต่ว่าคูณสามไปแล้วนี่เราเหลืออีกสามครั้งนะ อีกสามครั้งเหลืออีกสองครั้งครับผมยังอยู่ที่คูณสามโอ้โหเบาวิว เบาวิว โอ้โหมาออกคูณสี่ตอนนี้ครับผมมาออกคูณสี่ตอนนี้ เอ้าอยู่ดีคาเคนก็แตกครับผมอยู่ดีคาเคนก็แตก โอเคครับผมโอเค ขอขออีกสักรอบขออีกรอบเดียวอีกรอบเดียวอีกรอบเดียวแล้วพอแล้วครับผมอีกรอบเดียวพอแล้ว อีกรอบเดียว แต่กำไรไม่กำไรอยู่ที่รอบนี้แหละครับอยู่ที่รอบนี้ อ๊บโอเค แปดครั้งเหมือนเดิมครับผม มาตรฐานคือแปดครั้งครับผมการซื้อ free spin
รู้เธอนั้นมีคู่ใจ
โอเคคูณสองมา
เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อ เฝ้าละเมอไม่ลืม
อ๋อ
แม้วันคืนเดือนผ่านใจฉันยังรำ
เอ้า เป็นยังไงเนี่ยอย่างนี้ยังไงเนี่ยอย่างอย่างนี้ยังไงโอ้โหแตกแน่เลยครับแตกแน่แหละนี่ถ้าเป็นคูณห้าเนี่ยเมื่อกี้
ฝังอยู่กลางใจ
โอเค ไม่เป็นไรครับผมสำหรับคลิปนี้เราขาดทุนกันไปหนึ่งร้อยแค่หนึ่งร้อยเองครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีครับ